สวัสดีแม่แม่วันนี้ลูกจะมาบอกวิธีการใช้มือถือเปิด co-host โปรแกรม Zoom ง่ายใหม่ล่าสุดนะครับ ไปที่เบราว์เซอร์หรือว่าแอป Google ก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ไปที่ Google ก็ได้นะ ง่ายๆนะครับแม่ๆครับ ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็พิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า zoom นะฮะ.us นะครับ แล้วก็ sign in นะครับ ตามใน ที่เห็นเลยนะครับผมนะก็ใส่ไปนะครับ จากนั้นก็ go ไปเลยนะครับ ไปโหลดนะฮะ แล้วเราก็เลื่อนหาคำว่า sign in ขีด zoom ตัวนี้เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็จิ้มไปเลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างเลื่อนไปเรื่อยนะครับ เห็น Google ใช่ไหมฮะตรงกลางนะฮะ ตรงกลางเราก็กดเข้าไปจิ้มไปเลยนะครับ แม่ๆครับ จากนั้นเราก็เลือกบัญชีนะครับ กดเข้าไปอีกนะครับ เห็นพี่หมูแล้วเนาะจุดๆนะฮะ แล้วจากนั้นเราก็เห็นคำว่าตรงลูกศรขีดนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วไปเลือกคำว่า setting นะครับแม่ๆครับนี่นะครับซูมให้เรียบร้อยนะ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเสร็จจากนั้นก็เลื่อนไปเลยครับแม่ๆครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆเลื่อนเลื่อนไปครับพอเราเป็นมนุษย์ชอบเลื่อนอยู่แล้วนะฮะ เลื่อนไปครับ จนเห็นคำว่าอะไรครับ โอ้ my god คำว่า co-host นั่นเองนะครับ พี่หมูบอกเลยครับอุดๆนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แม่ๆครับ ต่อจากนี้พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ออกจากเว็บตรงนี้ได้เลยออกไปเลยครับนะครับผมนะครับ แล้วก็มาทดสอบดูนะครับว่า
Co-host Zoom จะได้จริงหรือเปล่า
ทีนี้ก็หาแอป Zoom นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับแอป Zoom ในมือถือเรานะครับ กดเข้าไปจากนั้นแล้วก็ไปที่ New Meeting ไปสร้างห้อง Zoom นะครับ ไปทดสอบดู Start Meeting ได้เลยนะครับเปิด Zoom เข้ามาได้แล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็ลองทดสอบดูโดยเข้าไปห้อง Zoom อีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับเนี่ยผมก็จะเข้าไปในห้อง Zoom เนาะนะครับ เข้าไปแล้วนะฮะทีนี้เราก็มาดูนะครับ โอ้โหมาแล้วครับ โจไอวัดมาแล้วนะ ก็กดเข้าไปดูก็สังเกตเห็นแล้วครับว่า Make Co-host มาแล้วนะครับผมจบเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็ฝากหัวใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม แม่ๆครับ